บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Watcharaphong Su 140 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จบุญ หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอันตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สาเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเกวิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตารุวนะหะคะเนเคหวันทุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชาลทลวิสเม ยะขคันธพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรหยัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติมุตุสัพพดา นัตถิเมสรังอัญญังธัมโมเมสรังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติมุตุสัพพดา นัตถิเมสรังอัญญังสังโฆเมสรังวรัง อิเตนะสัจจวัจเจนะโสติมุตุสัพพดา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถิยาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพังปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัจเจนะมะหุตสัพ มาโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพังปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัจเจนะมะโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมิสัพพังปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ มาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติมจปเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสิ จโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจาอัตโกจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานัง เอตถะโหเสยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิโลสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติมจปเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยัมเยนะภควาเตนุปสังกมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกภาถาภาสยมาต ติอัตโขปราตะอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามภรวาสิปุริโสสัมมันจิตังวาภาสาเรยปสาริตังวาปหังปัส สัมมินเชยะ เอวเมวสุทาวาเสสุเทวิสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปะตุหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวะเอกมันตังอิทังสุเอกมันตังติตาโขอิตา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปรันสปวนาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตามาติมังธัมมัสสมายังตักตาเยวะอปรจิตสังกติตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตระปิกโภสมาทหังสุจิตังตโนชุปมะกังสุสารติวเนตัง นิคเหตวาอินทริยานิรขันติปฏิตาเดตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีรังเชตวาปริคังอิตขีนังโอหจมิชาเต จรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุตันตาสุสูนาคาติตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี เยเกจิพุตังสนังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติเตตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะเตเอเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุท อรหันโตสัมสัมมาสัม อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสตุกังมนสิกโล ภาสิสามีติเอวัมเปเอวัมมันเตเตเอวัมมันเต เอวัมมันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอทัมภโวจาสิโลกัมนุปัสสามิยถาภุมาตสาสิตาเยขิลา คิเลขปรังหิตตาสมาอิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุทโธตาธรรมสาสุทา วิวสานมินามิ มิลาพินโยปัญจสตายตวามะเนกาภิลเวโตตโตอมติสัทธาสาวเกสัสสะในระเตเทวกายาภิกันตาเทวชนะตภิโภเยเตจะตปะมะกุสตวะพุทธศาสนัง เตสัมปตุริยานังอนุสาหทัสนังอภิเกสมาตาคุงสาสาตสัตตาลิงสัตตังเกสัสานัง อมนุสาหนมาตาสูอภิเกนันตมาตาคุงสาสปาพุทธาหูตัญจสภาปิยายาวกิทวานัจักมาตโตมณีสัตตาสาวเกสัสสะเนเต เทวกายาอภิกันตาดิวชนะตภิกโวเยโยเยวังกิกิสามีกริอนุภโส สัตตสัสสา วายขาภูมากปตวาอิทิมันโตชิติมันโตวันธมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกังวิกุณังสมิตุนัง สัสสะสะสาเหโมตายาคานานาตวันโนอิทิมันโตชิติมันโตวันธมันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนังสาตากิลาติสาสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนัง อิเจเตโสสัสสะยาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนัง เวสามิตาปัญจสัตตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนังปิญโยนังสตาสาสังยาคานังปยุปัสติกุมพิโรราชัยโคโสภะคะสัมมินุนัง ปุริมันติสังราชาตตะระโทปสาสติคันธปานังอันติเมราชายาสัสโสปุตตะสโพธานามามาปาอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยสัสสิโน โอธามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนังทักขินันติสังราชาบิโลปโกปสาสติวันนังอันติปิติมาราชายาสัสโสปุตตะสโพ อินทานามามาปาอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนัง ปัจจุบันติสังราชาวิโรปวิโรโคปะคัส วิรูโคปะ วิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสโสปุตตาสโพอินทานามามาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนัง อุตตรันติสังราชากุเวโลตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสโสปุตตาสโพอินทานามามาปาราอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมมินุนัง เวลมันสังตตะทักโตทักขิเนวิหโกวัจิเมวิรุปโกกุเวโลอุตรันสังตตโรเตรมหาราชาสมันตาจุตโรติสาตตละมนาทังสุวรรณิกาพุทธเว เตสังมายามิโนทาสากุนตะอาคูวัญจานิกาตถามายากุเทนตุเวเมนตุมิหูหิมุโตสาจันโทกามเสโตจะกินนุกันทุนิกันนุจปานาโทโอปมโยจเทวสุโตจะมาตลิจิตเสนโนจะคันทโพรโนราชาสโลสโพ อาคูวัญจสิโกเจวรุโนสิวัจสายอิเยตราชโนคันธปาสาราชุพิโมทัมมา สาราชุพิโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมุนังอนาคูสาวเทวา อาทาคูนาภาสานาคาวิสาราสาตจกากัมภารสาตาราอคูปายาคาสาดาติ ยาติพิยพุทธาตตารัฐายาคู อาคูนาคายสัสเสโนเอราวันโดมหาราโคโสภะคะสมินังเยนาคราเชสาสานันติที่พาทิชาปกิวิสักกุเวหายาสาเตวนมชาตตาอิทราสุวรรณอิติเตสนมาอภิยาตถากาคาราชานุมสิสิมันโนเขมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจากภวยินดานาคาสุวรรณาสารนาคา สารณมกังสุพุทธังชิตาวุจระเทนะสัมพุทธังอสุรันตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสิโนคาราคชามามิสมาสุราธนาเวคสาเวปเจติสิตาปะหาระโตนมุติสันตันตปริปุตานังสัพเพวิโรจนามกาสันนาอิตวาปริเทนาสาหุปัทธาภุปะกมุสามิโยจามัญญธานิปัตติปิกุณังสมิติกุณัง อาโปจเทวาปฐวีเทโชเวเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสาสาเมตตากรุณากายิกาโกเทวายาสิโนทัสเตสกยาสเพนันนันตวันโน อิทิมันโตชิติมันโตวัฏวันโต เยสสิโนโมทามนาภิกามุภิกุนังสัมนิวนังเยเวนทูตเทวาสาริจสมาจาทุเวยมาจันตุสุเวสาเทวาจันทภูปรักเทวาสุเรสุสาเทวาสุรกุปรักขิตา นักกตานิปุรกิตวาอาคูมันทวรากาวสนองวสุเสโตโสภะคะสัมปิ โสภะคะปนิโตทัสเตตากายาสเพนันนัตเวนโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนมันโตจะสัสโนโมทามนาภิกามุภิกุนังสัมนิวนัง อาทักขุสัพโพเทวาชาลมกิสิกาทิวะอธิสกาจาโรชาจุมาปุปติมาสิโนวรุณาสาตมาจาตุจานเจเนชกา สุเรยะรุสุเรยะรุจิราอาคูอากาอาคูวาสวเนสิโนทัสเสสหยาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสิโนโมทามานาภิกามุกุนังสัมปนิวนัง สมนามหาสมนามนุสามสุตปา ขีทาปตุสิกา ขีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหริโยเทวายจะโลหิตวาสิโนปารคามาปารคาปารคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตสากยาสเพนะนาตมโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามุกุนังสมินังสุภาคัมภารุณาอาคูเวคณสาสะโอทาตะปะ สะสหโอทาตะไคหามามหวะคูเทวาวิจักนาสถามตาหาระกาวิสกาจยสัสโนทยังอาคามสุโนโพธิสาปิสวสติทาสเตสากยาสเพนะนาตมโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามุกุนังสมินัง เขมิยาตุสายมากตกายสัสสิโนกัมพิตการมสาชนจินมาจาสวานิมานดารติโน อากูอาทังกูปรินิตาทัสเตสากยาสเพนันตมโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทามนาภิกามุกุนังสมินัง สันทิเตเทวนิกายาสเพนะนาตมโนนามันวายา นามัน นามันวะเยนะอาภุสุเจยันเจตัสสะสาสปุตตปวุตตาจิมักปิลังวัฒนามันอาสวัง ทักเขโนคะทักเขโมหรังนาคังยานาวอจิสาจิตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิปโตสาสันนังกุมารโรติโสจับโสภคาสมินุนางสาสภามโรกานังมหาปมาปิติติอุปโนชิติมันโด อิสมากโยสัสโสทัสเสตังอิสราคูปเจโกปเทวสโนเตสะสเพ เต เตสัญจะมัชฌโตอาคาราหิโตปริวาริโต เตจะเตจะสเปภิกันเตสินเตเดเวสุพรหมเกมราเสนาอภิกามิปัสสะกันสามัติยังเยถาคณถาพัทธาละเกนะปัทภนุโวสมันตาปริวาริธามาวุนจิตโกจินังอิจิตามหาชโนอาธนาเสนังสเปสิตาเปสยิปณินาตันมหาจาสลังกตวานเวโรกตวานเพระวังยะถาภูสโกเมโกธนะยังโทสุวิชโกตถาโสปฏิทาวติสังคุโตอสยังวเสปันตาสปัมยานุหิตวันจักมาตโตมณีสัทธาสาวเกสาสนเต พระราเสนาภิกันตาเทวิชนาเตปิภโว เตจะอัตตปมะกุณสนังพุทธศาสนังวิตาลขีปังกมุงเนสังโลมาปิยุสัพเพวิชิตสังฆมาพยัญญายสัสสิโนโมทันติสัพโพติหิสาวกา เตชะเนสุตาอาทิบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิวิเทวานารายปะ ระเมสุธาสิทธิพระมาจอินทาจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทุ สุมทาภูตุงกังคาจะสพรหมะชยะปสิทธิภวตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทาติอุทาตินาทินาที ชยชยะ ชยชยคะโกลโตรณิสายนิไรสายเสนวรุราชผลนรชีชยชย คัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชย ทุมิทุนิมิตาโรคีชยชยสิกีสุธาธานุมุขชาชยชยบรุณมุขชา คาสาตาสาตาชยชยจัมปาทินา คะ นาคกุลคันโถกชยชยคจคนนตุรงสุขระภุชงสีหพยกทีปาชยชยวรุณมุขยาพยาตาชิตาชิตาเสนานีเสนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลนสัทธาสุชัยยาชยชยธรณี สันตินทสทา สันตินสัทธาชยชยมังกราชนัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยระเคสุ ระคเสสุระพุชเตชา ชยชยพรหมเมนท ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจจชยชยปตวิงสัพพังชยชยอานัน อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพมมาสุรโคชยชยนาโควิรุหโกวิรูปโกจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจกุเมโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทัตตระทโก อัฏฐารสา มหาเทวาสิทธิปาสะ สิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกัง เอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมบุติมันเดปโมทิตา ชยตถา พระมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถา อินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสาสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโย โพสยมโจติบันเดปโมทิตา ชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสริมโตอายังมาราชปาปิมโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเดปโมจิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชโยโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังมิชโยโหหิชัยสุขิมังคะเร อปราชิตปันรังเกสีเสปตวิโปคะเรปเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุรกตังสุมังคลังสุปปาตังสุตังสุปโนสุมุตโต สัสวิทังพระมัจจุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิเตปทากินาปทากินานิกตวานรัมมันตติปทากิเน เตถะรัตถาสุกิตาวรุหาปุตตสาสเนอโรคาสุกิตาโหทาสสาตเพหิยติพิยา พิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอติกตาติกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพเพ สัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุสินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนราธายุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุตสัพพดา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง โบสถธรรมนิยมสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตยังวิหารติเชตวเนอนาตะอนากปินติกัสสะอาราเมตัตตระโคภควาภิกขุวามันเตสิภิกขเวภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเตตถโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทสติปัญญเปติปัตตเปติ วิวารติวิปัชติอตานิกโรนติสัพเพสังขารานุจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทสติปัญจเปติปัตตเปติวิวัติวัจติอุตานิกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติภัตตเปติวิวารติวิวัจติอุตานิกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัพโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทินันอาทิตังนานข้าวเมย นานข้าวเมยยาอันนาปฏิคังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตาติตามปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังสังกุปังตังวิธามรุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันแจ่มแจ้ง ผู้ใดเห็นธรรมอันแจ่มแจ้งขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่าง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ค่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัตติตัง ตังเพภัทเทกราตนติอาสันโตอจิกเตมุนี ผู้มี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทาวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ชีวิตความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะควรที่จะสังเวช อยังอาโยอจิรัง กางกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว ปฏิเสสติ จากนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน การิงครังอีวะ ดุจประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธรรมิโน อุปาอุปาทาวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตาเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันโตสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาอธิกายุตาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุ สุขาปามนจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายา สุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุสุขาปามนจันตุสัพเพ สามิตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทปฏิชานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันตะเรเทราจมัชฌานวกาจภิกโวสารามิกาสารามิกาทานาปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวตุเตชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสตชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวารังปฏิจเตสัพเพปิทุขาสกโรตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะภูคาราสังโฆโหตุสมาโควาอาทายาจาหิตายาจาอัมเหระขจุตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมตินิง มาตาปิตาจารักชังนิจางนาขันตุปุตกังเอวังธัมเมนราชโนปจังกราคันตุสัพพดา บทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโส จะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโพธันตุสัพพสัมปติสิทธิยา อานังทัตันตุสัทธายาสีรังราคันตุสัพพดาภาวนาภิรตาโหตุคันจันตุเทวตากตาบทสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัน ปัจเจปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันปันตามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่บุคผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ